เป็น Live Special Tape จัดมาเฉพาะ E-Class E-Day Special Price สำหรับลูกค้าที่กำลังตามหา E-Class โฉมใหม่อยู่พลาดไม่ได้เลย เพราะว่าจัดมาให้ถึง 12 คัน มีทั้งรถ 4 ประตูซีดาน แล้วก็ 2 ประตูคูเป้ ถือว่าครบมาก ๆ และยังมาพร้อมกับราคาสุดช็อคพิเศษสำหรับลูกค้า BENZ NK เท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับว่าคันแรกจะเป็นรุ่นอะไรกันครับ ไม่ต้องรอช้าเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ E-Class กรุ๊ปแรกมาในสไตล์รถที่เป็นคูเป้ 2 ประตู 4 ที่นั่งกับ Mercedes-Benz E200 Coupe AMG บอดี้นี้นะครับท่านผู้ชมเป็นบอดี้ใหม่ล่าสุด All New ของ Mercedes-Benz E200 Coupe เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยจาก W207 Facelift ไม่ว่าจะเป็นภายนอก ล้อแม็กเครื่องยนต์ ออปชั่นภายใน ถือว่ามีความสวยแล้วก็ล้ำสมัยมากยิ่งขึ้น และแน่นอนครับแต่ละคันสภาพเนี่ยสวยงามมาก มีบางคันนะครับเลขไมล์ยังไม่ถึงหลักหมื่นซะด้วยซ้ำถ้าเลือก 3 คันในวันนี้ประหยัดงบไปไม่ต่ำกว่า 1 ล้านบาท งั้นเดี๋ยวเรามาชมคันแรกกันเลยครับ และมาเริ่มต้นกันที่คันแรก คันนี้มาพร้อมกับสีเทาพิเศษกับ Mercedes-Benz E200 Coupe AMG มาพร้อมกับสีเทา Selenite Grey ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำ E Coupe แบบนี้นะครับ มาในรุ่นตัวท็อปชุดแต่ง Body Part AMG รอบคัน ล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้วหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ภายในตกแต่งสวยงามหรูหราในรูปแบบ E-Class โฉมใหม่เลยทีเดียว คันนี้ไฮไลท์อยู่ที่เลขไมล์น้อยมากๆ เพียงแค่ 7,000 กิโลเท่านั้นเป็นรถปี 2018 warranty ยาวๆถึงปี 2021 เดือน 11 และที่สำคัญคันนี้จะได้พวงมาลัย multifunction รุ่นใหม่ล่าสุดเลย ใครที่กำลังตามหาอยู่ต้องรีบเลยนะครับ ในราคาสุดพิเศษเพียงแค่ 3,390,000 บาทเท่านั้นครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่คันที่ 2 เลยนะครับ ในตระกูล E Coupe กับ Mercedes-Benz E 200 Coupe คันนี้เพิ่มความดุดันมาด้วยสีดำ Obsidian Black จริง ๆ นะครับท่านผู้ชมมองแค่ด้านหน้าเนี่ย E Coupe ก็สวยงาม เพราะว่ากระจังหน้าเนี่ยมาในรูปแบบ Diamond Grille และยังมาพร้อมกับไฟที่เป็นระบบ multi-beam ภายนอกสวยงามมาก ๆ ภายในมาพร้อมกับเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถออปชั่นความสะดวกสบายเนี่ยก็ถือว่าครบครันไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ command ออนไลน์ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ รถคันนี้วิ่งมาน้อยอีกแล้วครับท่านผู้ชมเพียงแค่ 9,000 กิโลเท่านั้นเป็นรถปี 2018 warranty ยาวๆถึงปี 2021 ในราคาสุดพิเศษนะครับ เพียงแค่ 3,390,000 บาทเท่านั้นครับ และสุดหล่ออีกหนึ่งคันจอดอยู่ข้างๆ นี่เองกับ Mercedes-Benz E 200 Coupe AMG คันนี้เพิ่มความหล่อขึ้นมาเพราะว่ามาด้วยสีขาวมุก Diamond White ภายในเสริมหล่อด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงได้พวงมาลัย multifunction รุ่นใหม่สีแบบนี้บอกได้เลยนะครับ ว่าเป็นสีสเปคเทพ ภายนอกสีขาวหลังคาสีดำล้อแม็กสีดำถือว่ามีมิติมากๆ ในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกก็ถือว่าครบครันเลยทีเดียว เป็นรถปี 2018 นะครับยังมี warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี 2021 ไฮไลท์ของรถคันนี้นะครับ อยู่ที่ราคาครับท่านผู้ชมเป็น E 200 Coupe AMG ที่ราคาถูกที่สุดของ BENZ NK 3,190,000 บาทเท่านั้น ฟังไม่ผิดราคานี้ถูกสุดๆครับ และมากันที่ E-Class กรุ๊ปที่ 2 นะครับ มาด้วยชื่อรุ่น Mercedes-Benz E 300 Coupe AMG รุ่นนี้ออกมาก่อนตัว E 200 กรุ๊ปแรก ซึ่งออกมาปีประมาณ 2017 รูปร่างหน้าตาเนี่ยจะเหมือน E 200 Coupe ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในล้อแม็กแต่สิ่งที่แตกต่าง และเป็นไฮไลท์ก็อยู่ที่เครื่องยนต์นั่นเอง มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2,000 ซีซีกับ 245 แรงม้า ซึ่งให้แรงม้าเยอะกว่าตัว E 200 Coupe ถึง 60 แรงม้าเลยทีเดียวทำให้การออกตัวอัตราการเร่งและการขับขี่เนี่ยสนุกมากกว่าตัว E 200 และวันนี้เราจัดมาให้ถึง 3 คัน 3 สีมีสีขาว สีดำและก็สีเทาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คันแรกเลยครับ กับคันแรกเลยนะครับ Mercedes-Benz E 300 Coupe AMG คันนี้มาพร้อมกับสีขาว Polar White แน่นอนครับ สีขาวแบบนี้โดดเด่นสวยงามมาก เพราะตัวรถจะออกสีขาวได้หลังคา Panoramic Glass Roof ที่เป็นสีดำ ตัวล้อแม็ก AMG ที่เป็นลายสีดำทำให้ตัวรถเห็นตัวอุปกรณ์ตกแต่งชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วย และภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสุดเท่ออปชั่นเนี่ยจัดเต็มเครื่องเสียง Burmester ตามสไตล์รุ่นตัวท็อป AMG และคันนี้วิ่งมาเพียงแค่ 15,000 กิโลเท่านั้นพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz เรามาไลฟ์กันแบบนี้ราคาต้องพิเศษแน่นอนครับ ราคาเพียงแค่ 3,390,000 บาทเท่านั้นครับ คันแรกมาโทนสีสว่าง คันที่ 2 มาในสไตล์เท่ดำดุกับ Mercedes-Benz E 300 Coupe AMG คันนี้มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black ภายในสปอร์ตมาก ๆ มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดง ชุดแต่งคันนี้จัดเต็มอยู่แล้ว ออปชั่นมาพร้อมพวงมาลัย multifunction หน้าจอแบบใหม่ พร้อมระบบช่วยจอดอัตโนมัติ Parking Pilot Assist และคันนี้นะครับ เลขไมล์น้อยอีกแล้วครับท่านผู้ชมเพียงแค่ 23,000 กิโลเท่านั้นเป็นรถปี 2017 ยังมี warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz สำหรับใครที่กำลังตามหา E Coupe 300 แบบนี้ต้องคันนี้เท่านั้น ราคาอย่างที่บอกเพียงแค่ 3,390,000 บาทเท่านั้นครับ ถ้ายังไม่แน่ใจว่าสีขาวหรือสีดำดีลองเปิดใจให้กับ E 300 Coupe AMG คันสุดท้ายคันนี้มาพร้อมสีเทาพิเศษ Selenite Grey ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสไตล์ของตัวรถมีความสปอร์ตเต็ม 100%อยู่แล้ว ออปชั่นก็จัดเต็มอย่างที่บอกไว้ และคันนี้มาพร้อมกับสีเทาพิเศษหาได้ยากเลยทีเดียว และคันนี้เลขไมล์น้อยจริงๆ เพียงแค่ 17,000 กิโลเท่านั้นเป็นรถปี 2017 มาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz และคันนี้เป็นคันสุดท้ายของ E 300 Coupe ในวันนี้จัดราคาพิเศษถูกที่สุดเพียงแค่ 3,290,000 บาท จัดไปเลยครับ และมากันที่ E-Class กรุ๊ปที่ 3 นะครับ กับ Mercedes-Benz E220D เห็นตัว D อยู่ด้านหลังกรุ๊ปนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลล้วนๆ มือหนึ่งไม่มีผลิตอีกแล้ว วันนี้จัดให้ถึง 3 คัน 3 แบบ 3 สไตล์เลยทีเดียว มาพร้อมกับตัวท็อป AMG ตัวกลาง Exclusive แล้วก็ตัวเริ่มต้นแบบ Avantgarde มีทั้งสีขาวสีดำและก็สีบลอนด์ท่านผู้ชมจับตาดูกรุ๊ปนี้ดีๆนะครับในกรุ๊ปนี้จะมีรถ E-Class ที่ราคาถูกที่สุดของวันนี้เลยนะครับงั้นเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าจะเป็นคันไหนเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่คันแรกกันเลยครับ และมาเริ่มต้นกันที่คันแรกจัดตัวท็อปออปชั่นให้เลยกับ Mercedes-Benz E220D AMG คันนี้มาพร้อมกับสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำ แน่นอนครับตัวท็อป AMG แบบนี้ออปชั่นจัดเต็มไม่ว่าจะเป็น Body Part AMG ล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้ว หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ไฟหน้า Multi-Beam ภายในปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย ระบบช่วยจอดอัตโนมัติมี Heating Seat แล้วก็เครื่องเสียง Burmester คันนี้ถือว่าครบมากๆ แถมยังได้เครื่องยนต์ดีเซลไปคุ้มมากๆ รถคันนี้เป็นรถปี 2016 วิ่งมาเพียงแค่ 42,000 กิโลเท่านั้นต้องบอกเลยนะครับว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปราคาเพียงแค่ 2,490,000 บาทถูกมากๆเลยนะครับ และมากันที่ 2 ของกลุ่มนี้กับ Mercedes-Benz E220D Avantgarde คันนี้มาพร้อมกับสีบลอนด์เงิน Iridium Silver ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำแน่นอนครับ สีบลอนด์เงินแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นสี signature ของ Mercedes-Benz ภายนอกภายในชุดแต่งจัดเต็มสวยงามมากๆ โดยเฉพาะภายในสภาพถือว่าดูดีไม่ว่าจะเป็นเบาะนั่งพวงมาลัยคอนโซลตรงกลางและที่สำคัญนั่งด้านหลังสบายมากๆเลยสำหรับ Mercedes-Benz E-Class และรุ่นนี้เป็นรถปี 2017 วิ่งมาเพียงแค่ 44,000 กิโลเท่านั้น ราคาท่านผู้ชมฟังดีๆนะครับ เพียงแค่ 2,190,000 บาทเท่านั้นก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยครับ และมากันที่คันสุดท้ายของกลุ่มนี้แต่ยังไม่ท้ายสุด Mercedes-Benz E-Class ที่ราคาถูกที่สุดของ Benz NK กับ Mercedes-Benz E220D Exclusive คันนี้มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาล ชุดแต่งในสไตล์ Exclusive จะออกมาแบบสวยงามหรูหรา ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าลายซี่ พร้อมสัญลักษณ์ดาวลอยไฟหน้า multi-beam ล้อแม็กเป็นรองแค่ตัว AMG เท่านั้นถือว่าคุ้มมากๆ รถคันนี้เป็นรถปี 2016 ราคาดีมากๆ เพียงแค่ 2,090,000 บาทเท่านั้นนะครับ จัดไปเลยครับ และมากันที่ E-Class กรุ๊ปสุดท้าย 3 คันสุดท้ายแล้วนะครับคุณลูกค้ามาพร้อมกับรุ่น E350E Plug-in Hybrid มีทั้งตัวท็อป มีทั้งตัวเริ่มต้น ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 2 ล้านต้นๆ ตัวท็อปราคาเพียงแค่ 2 ล้านกลางๆ เท่านั้น และยังได้เครื่องยนต์ Plug-in Hybrid และช่วงล่างแบบ Air Suspension นุ่มเหมือน S-Class งั้นเดี๋ยวเราไปชมคันแรกกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่คันแรกสีขาวคันนี้เลยกับ Mercedes-Benz E350e Plug-in Hybrid เป็นตัวท็อป AMG Body Part AMG รอบคัน ล้อแม็ก AMG หลังคาแก้ว Keyless Push Start Hand Free Access ครบเลยทีเดียวนะครับ ภายในก็ตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสุดสวย จัดตัวแรกมาให้เนี่ยเป็นตัวท็อปออปชั่นเต็มที่สำคัญเลขไมล์น้อยมาก ๆ เพียงแค่ 7,300 กว่ากิโลเท่านั้น รถคันนี้เป็นรถปี 2017 พร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ราคาเนี่ยถือว่าพิเศษมาก ๆ เพียงแค่ 2,690,000 บาทเท่านั้นครับ และมากันที่คันที่ 2 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปออปชันเหมือนกันสำหรับ Mercedes-Benz E350e Plug-in Hybrid AMG คันนี้มาพร้อมกับสีเทา Selenite Grey ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำ อย่างที่บอกไว้รุ่นนี้เคลมในส่วนของการประหยัดพลังงานสูงสุดถึง 34 กิโลเมตรต่อลิตร และสามารถเสียบปลั๊กไฟบ้านวิ่งโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันได้ด้วย และตัวนี้เป็นตัวท็อปออปชันชุดแต่งจัดเต็มหลังคาแก้วภายในสวยงามหรูหรามากๆ ที่สำคัญเลขไมล์น้อยอีกเช่นกันนะครับเพียงแค่ 26,000 กิโลเท่านั้น และยังเป็นรถปี 2018 ยังมี warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี 2021 เลยทีเดียว คันนี้ถูกกว่าคันแรกราคา เพียงแค่ 2,590,000 บาทเท่านั้นจัดไปเลยครับ และมาถึงคันสุดท้ายของวันนี้แล้วเป็นคันที่ 12 กับ Mercedes-Benz E350e Plug-in Hybrid ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นเอวังกาดมาพร้อมกับสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาล คันนี้สวยงามมาก ๆ เพราะว่าสภาพไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะหน้าจอพวงมาลัยถือว่าใหม่กิ๊บเลยเป็นรถปี 2017 วิ่งมาเพียงแค่ 30,000 กิโลเท่านั้น ฟังราคาดีๆ เพียงแค่ 2,200,000 90,000 บาท รีบจัดไปเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ E-Class สุดพิเศษทั้ง 12 คัน มีทั้งรถ 4 ประตูซีดาน และก็รถ 2 ประตูคูเป้ ชอบแบบไหนสไตล์ไหนต้องรีบเลยและราคาสุดช็อกทุกคันไม่มีที่ไหนอีกแล้ว อันนี้จัดไว้ให้เพื่อท่านผู้ชมเท่านั้นชอบคันไหนจัดไปเลยครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ที่แฟนเพจ Facebook BENZ NK นะครับ และสามารถเข้าไปดูรถเพิ่มเติมได้ที่แคตตาล็อกออนไลน์ www.benznk.com นะครับ และสามารถติดต่อเข้ามาที่ BENZ NK ได้เลยนะครับ เพียงแค่สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้สำหรับสัปดาห์นี้มีรถพิเศษพิเศษแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในครั้งต่อไปจะมีรถพิเศษแบบไหนมาจัดให้กับท่านผู้ชมอีกนะครับสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ